สวัสดีครับ เกษตรแบบง่ายหรือว่าเฟซบุ๊กรณชิตเดี่ยวนะครับ ครับผมพามาเบิงแก้วมังกรที่เพิ่นปลูกใส่ หลักไว้นะครับ หลัก แนวเขตหัวนะครับ หัวขัง เพิ่นใส่หลักไม้นะครับบ่ได้ใส่หลักปูนหลักหยังนะครับ ใส่หนามจับครึ่งนะครับ ครับ ครับเพิ่นปลูกใส่หลักไม้ เป็นหลักไม้จิก เป็นดอนน้อยนะครับ ขึ้นมามันก็จะครึ่งหนามจับไว้ ข้างบนนะครับ ก็สิอาศัยหนามจับเป็นแนว ครับ ครับสวยๆงามๆ ครับเบิ่งดู ครับเพิ่นปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ใส่หลักไม้ใส่ ขึ้นง่อยหลักไม้ไว้แล้วก็ มีหนามจับอยู่ข้างบนแล้วก็ตีไม้นะครับ ตีไม้ไว้หัวหลักนะครับ ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เพิ่งปลูกได้ประมาณ สิเข้าปีสองครับ เข้าปีสอง เบิ่งแล้วก็งามอยู่ครับ งามอยู่ กำลังแตกออกงามๆเลยครับ พี่น้องเบิ่ง ครับหน่วยมัน ผล งามๆปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ กลางป่ามันครับ แถบนี้ก็มีแต่ป่ามัน ครับกำลังออกดอก ครับผมส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยครับสวัสดีครับ